สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเสาร์มื้อวันที่ 6 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2566 กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสกลมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ จากเซียนเมืองจันทร์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเลขของทิดมันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมาตัวเลขของทิดมันเซียนเมืองจันทร์นะคะเพิ่นเขามาเป็น784แล้วก็91นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะ คุณแม่โคราชได้ไปติดตามตัวเลขให้แล้วนะคะสำหรับแนวทางของทิดมั่นเซียนเมืองจันทร์นะคะ ตัวเลขสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่คะ
สวัสดีจ้ะลูก
มาติดตามแนวทางเหมือนเดิมค่ะ คุณแม่มีของใครมาฝากในคลิปนี้คะ
เอาเลขเมืองจันทร์ของทิดมั่นดีกว่า
ได้ค่ะ
เพราะว่าทิดมั่นงวดก่อนนะออก784กับ91
784กับ91นะคะสำหรับงวดที่แล้วเนาะ
ใช่
ค่ะ
นั่นแหละ แล้วทีนี้ก็เลขมันก็มีมาเอาเลขไปก่อน
ได้ค่ะ
0027
027ค่ะ
026
026ค่ะ
แล้วก็เน้นไปที่027
027ค่ะ
แล้วก็26
26ค่ะ
27
27ค่ะ
21
21ค่ะ
เน้นไปที่27
27ค่ะ
บนนะทีนี้
จ้า
และล่าง71
71ค่ะ
43
43ค่ะ
73
73ค่ะ
รู้สึกว่าเน้นไป71
71ค่ะ
แล้วก็ไอ้บนน่ะ บนเขาวิ่ง0
บนวิ่ง0ค่ะ
ล่างวิ่ง3
ล่างวิ่ง3ค่ะ
จ้ะและแม่เนาะมันก็อย่างว่าแหละ แม่ว่าจะว่าไอ้เลขมันเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
มันก็เหมือนกันกับเลขของไอ้นี่เลยของปลดหนี้เลยเนาะ
ค่ะ
แม่ว่าเลขมันเหมือนกัน
เลขเหมือนกัน
แต่มันไม่เกี่ยวกันหรอกมันเน้นไปคนละตัวอีกมันไม่ได้เกี่ยวกันเลย
ค่ะ อืมมีสิทธิ์มาคล้ายกันได้เนาะแม่เนาะ
ใช่ก็มีสิทธิ์คล้ายกันได้เลขมันเหมือนกันเนาะ
จ้ะได้ค่ะคุณแม่มันเป็นคำนวณเหมือนกันแหละล่ะแม่เนาะ
ใช่เลขคำนวณเหมือนกัน
จ้ะ
แล้วทีนี้มันก็เลขของเขาก็เข้าเรื่อยแหละของที่มั่นน่ะ
ค่ะ
ของเมืองจันทร์น่ะเขาก็เข้ากันเรื่อยแหละแต่ว่าเราติดตามมั่งไม่ติดตามมั่ง
ค่ะคุณแม่
แล้วแต่
อย่างว่าเรามันแนวทางเยอะเนาะแม่
ใช่ก็เหมือนไอ้เลขจอมปลวกเขาก็ว่าเข้ากันนะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เข้าตอนสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้
อืม
เลขแม่อุก็เข้า
ค่ะ โอ้แม่อูนี่ ส่วนมากแกจะโค้งสุดท้ายนะแกจะเข้านะแม่วันหวยออกอะ
ก็โค้งสุดท้ายนั่นแหละโดยมากโค้งสุดท้ายที่แกจะ
ค่ะ
จุดธูปอะไรได้อะไรได้แต่เพื่อนแม่มันก็ไม่อยากลำนี้ลำไร
อืม
มันก็ไม่ค่อยอยากไปแล้วไปอีกอย่างเงี้ย
ค่ะก็แกก็คือโค้งเดียวไปเทียเดียว
เออแล้วมันมีหลาย เออมันมีหลาย
หลายเจ้า
เยอะมันก็เลยไม่อยากจะห่วงนู่นห่วงนี่
ค่ะ
เออมันก็อะไรมันก็ถูกอยู่แล้วอ่ะมันก็ว่าไง
จ้า อืม
ถ้ามันจะถูกมันก็ถูกอยู่แล้ว
ค่ะคุณแม่
มันก็บอกถ้าไม่ได้แม่ซื้อลอตเตอรี่ให้ตายแน่
งวดนี้ก็จะเป็นเลขที่เข้าก็จะเป็นแม่ซื้อนี่แหละหนูว่า
ๆ <laughs> นั่นแหละ
เนาะ
แม่ซื้อให้แม่ไม่ได้เอาเองไง
ค่ะ
อยากแต่คือว่าซื้อนะแม่ก็เลือกเจ๊แอด
ค่ะ
มันมี10 ชุด10 ชุดเนี่ยมันเลขท้ายมันก็เหมือนกันก็มีเห็นไหม
ค่ะ
แต่ว่าแม่เลือกซื้อเอาตามที่เงินเขาให้แม่ซื้ออะ
ค่ะ
แม่ไม่ได้ซื้อมั่วถ้ามันเห็นเอาหมดทุกชุดแหละ
อืม
เออถ้ามันซื้อน่ะมันก็ต้องแยกกันไปเนาะมันไม่ไปตามกันไม่ได้หรอก
ค่ะ
เออ
คือแม่นี่ก็จะเป็นคนที่แบบซื่อๆแล้วก็ไม่โกงเขาอะไรเงี้ยเพื่อนแม่เขาก็เลยชอบแม่แล้วก็ไว้ใจแม่ให้
จ้ะ เออเออ
นู่นนี่นั่นนะแม่
จ้ะมันก็อย่างนั้นแหละลูก
อืม ค่ะ
จ้ะ เออเออ
หืม
เอ๊ะ
จ้า
เออคุยก่อนก็ได้เดี๋ยวแม่รับของเขาก่อน
อ๋อได้ได้
มีของมาส่ง
เอาของมาส่งนะแม่
เออ ใช่ใช่ของ
จ้า ค่ะ
จ้ะ ออกไปเลย
อ๋อได้ค่ะคุณแม่
เออ เขามาส่ง
เออ
ส่งของ
เขามาส่งของ
แม่มาคอยแล้วใช่พวก
อ๋อ ขนส่งกันเนาะ
ไอ้นั่นล่ะ จ้ะ
เอาหนูทวนตัวเลขของ ทิศมั่นนะคะคุณแม่คะ
จ้ะจ้ะ
ชุดบนนี้เพิ่นบอกว่าบนวิ่งศูนย์นะคะ
จ้ะจ้ะ
ตัวเลขมี027 026 26 27 21นะคะ
จ้ะจ้ะ
เน้น027กับ27ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ล่างวิ่ง3ตัวเลขจับคู่ก็จะมี71
จ้ะ
43กับ73ค่ะ
จ้ะจ้ะ
ล่างเน้น71นะคะ
จ้ะ
โอเคคุณแม่ตรงกันเนาะ
จ้ะตรงกันลูก
จ้าจ้าเอา ขอบคุณมากๆเลยคุณแม่สำหรับคลิปนี้นะคะ
จ้า
ค่ะค่ะให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยค่ะไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งสองท่านคุณนายด้วยนะคะ
จ้าจ้าลูก
จ้าจ้าคุณแม่ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีนะคะ
จ้า สวัสดีจ้าลูก
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขจากเซียนเมืองจันทร์ค่ะงวดที่ผ่านมาเป็นเขาว่าเป็น784กับ91นะคะงวดนี้ค่ะบนวิ่ง0นะคะบนวิ่ง0ตัวเลขจับคู่ชุดบนค่ะมี027 026 26 27กับ21นะคะ เซียนเมืองจันทร์เล่ากันเน้นอยู่ที่ 027 แล้วก็ 27 นะคะล่างวิ่ง 3 นะคะ ตัวเลขมี 7143 กับ 73 ล่างเพิ่นเน้นอยู่ 71เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะเด้อแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนโชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากเซียนเมืองจันทร์นะคะ ขอบบุญขอบคุณคุณแม่โคราชค่ะ ขอบบุญขอบคุณคุณนายพร้อมนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ